สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่นะครับสยามพารากอนนะฮะวันนี้มันมีงานอะไรครับนะฮะ
นี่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 
ก็ งานนี่งานนี้งานนี้งานนี้นี่งานสยามพารากอนนะครับ
ใช่ใช่ไหม
Watch นะครับ Expo นะฮะเป็นงานมหกรรมของนาฬิกานะครับก็จะมีพวกแบบแต่ละแบรนด์นะครับมาลดกระหน่ำ summer sale เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในทั้งหมด
Okay.
4-5 แบรนด์นี้แบรนด์ไหนทำยอดได้ดีที่สุดสำหรับในช่วงเวลา 7 วันที่ผ่านมาโอเคครับไปดูครับผมอยากให้ดูอันนี้คือเรียกง่ายๆคือ Oris Batman นะครับนี่ฮะเป็นตัวใหม่ของปี 2020 ครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 118,900 บาท ตัวนี้นะครับนะฮะผมเคยบอกแล้วนะครับ Oris Diver 65 นะครับ ตัวนี้โด่งดังมากในต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีแบบบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ เอาออกมาทำรีวิวกันเยอะมากเนี่ย Oris Diver 65 นะครับ Stainless Steel นะครับ Bronze นะครับตัวนี้เป็นบรอนซ์นะฮะราคาเท่าไหร่มาดูกันครับ 91,900 บาทนะครับ แต่ที่นี่ก็จะมีส่วนลด 25% มี 20 แล้วก็ on top อีก 5 แล้วก็ on top อีก 5 เป็น 20บวก5บวก5โอเคครับนะฮะก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นนี้ Oris นะฮะ X Momotaro Limited Edition นะครับ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นระหว่างนะครับ Oris กับ Momotaro ที่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นมากนะครับ ตัวนี้เขา collab กันนะครับเขา collab ทำนาฬิกากันนะครับ ก็คือเอาสายเนี่ยที่เป็นกางเกงยีนเนี่ยนะครับมาทำนาฬิกา ก็ตัวนี้เป็น Limited Edition นะเป็น Special Limited Edition นะครับตัวนี้เนี่ยครับ ก็บอกเลยตัวนี้นะครับ ออกมาได้ลงตัวมาก เพราะว่ายิ่งใส่ยิ่งเท่ เพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยยิ่งใส่ยิ่งเท่เขาก็เลยแบบทำนาฬิกากับกางเกงยีนให้มัน collab ให้มันเข้ากันนะ ยิ่งใส่ยิ่งเก่ายิ่งขึ้นลายก็ยิ่งเท่เช่นกันครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาถามพี่คนขายนะว่าเป็นไงครับอาทิตย์นี้นะงานจบไปไหนพี่
วันที่29ครับ
งานจบวันที่ 29 วันนี้วันอะไรฮะ 27 อีก 2 วันงานจบตั้งแต่วันที่ 9 จนถึง 27 เนี่ยครับเป็นไงยอดเป็นไงบ้างพี่
วันนี้ก็ขายดีครับ
ขายดีนะครับ อันไหนรุ่นไหนขายดีสุดพี่
จริงๆมันก็จะเป็นกลุ่มของพวกไอควิสนี่แหละ
เป็นกลุ่มนี้นะ
ไอควิส แล้วก็
แล้วก็ยังแบบ
โมโมทาโร่
โมโมทาโร่นี่คือแบบสุดยอดเลย
ตัวไฮไลท์เลยครับ
ไฮไลท์เลยของปีนี้เลยนะใช่ครับเพราะเป็นแบบกางเกงโมโมทาโร่จับมือกับ Oris ทำ collab กันอย่างที่ผมบอกนะครับ ตั้งแต่ 6 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 27 เนี่ย ขายไปกี่เรือนแล้วพี่นี้เยอะอยู่ไหม ได้อยู่นะ อะไรที่ขายเยอะที่สุดดีกว่าที่พี่แบบผ่านมือพี่เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
โมโมทาโร่ครับ
โมโมทาโร่นี่เยอะสุดแล้ว
ที่ใช่เยอะสุด
เวลาใส่ในการถอนแผนมาว่าแหวนเพชรเนี่ยตัวบาดกระจกได้ดีมาก อันนี้หน้าปัดก็ยังคงเดิม
ครับ43.5 มิล
43.5 มิลเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เป็นตระกูล GMT กันน้ำ300 เมตรเหมือนเดิมครับนะฮะดูเวลาสองตำแหน่งเหมือนเดิมนะ สวยจริง สวยจริง สวยจริง
รู้ไหม
นะฮะ สงสัยต้องโดนแล้วป่ะมาดูสีส้มเนี่ยสีส้มนี่มีในสต็อกเดียวครับ
เดือนเดียว
เหลือเวลาอีก2 วันนะ เรือนนี้มีเรือนเดียวนะ หรือจะไปอยู่ที่เพจเดียวเลย <laughs> เฮ้ยโคตรสวยว่ะ สายก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้หรือไม่ว่าเราซื้อรุ่นนี้หรือว่ารุ่นนี้สามารถเปลี่ยนสายได้ตลอด
เฮ้ยโคตรขึ้นเลยอะ โอเคเลยอะนี่ดู เฮ้ยไปเลยแต่ถ้ากับยอดปีนี้ก็ยังไม่ได้กระทบอะไรมาก
ไม่กระทบครับ
ไม่กระทบเลยคือคนมีกระตังไงก็ซื้ออยู่ดีใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปช็อป กุชชี่ต่อเลยครับนะฮะกุชชี่ต่อ อันนี้คือตัวใหม่ของผู้หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วของผู้ชายตัวไหนของผู้ชาย
ถ้าของผู้ชายตัวใหม่ก็จะเป็นโซนอย่างเงี้ยค่ะตัวใหม่
อ๋อนี่ของผู้ชายฮะ
ค่ะ
ขอดูหน่อยเดี๋ยวจะพามาดูว่า เฮ้ยแต่กุชชี่ปีนี้ทำออกมาเหมือน Datejust 2ผู้หญิงสายจูเบอรี่เลยนะผมว่าโอเค อันนี้ตัวใหม่เลย ได้อยู่นะขายออกไปเยอะพี่มีออกไปเยอะ
เยอะค่ะ
ปีนี้ยอดเป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
ยอดดีค่ะขายดี
แต่ ได้ข่าวว่าเดือนหน้าราคาจะปรับขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรับขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ค่ะยังไม่ทราบค่ะว่าจะปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คงเยอะอยู่
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมประมาณนี้เนาะ แต่ขึ้นแน่นอนเดือนหน้าส่วนพวกนี้ตัวพวกนี้มีมานานแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมครับ
ทำไมมาเดินแล้วโอ้โหดู
ก็สบายสบายสไตล์โอเล่ครับเราก็ไม่ต้องแบบหรูหราอะไรมากเป็นไง TAG ปีนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีครับ
ขายดีเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเห็นได้ข่าวว่าเดือนหน้าราคาปรับขึ้นไหมหรือยังไม่มีมุมที่จะปรับขึ้นราคา
อ่า มีปรับขึ้นครับผม
เดือนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณ 10-12% 12% เหมือนเดิม
ครับ
ปีนี้อะไรผู้หญิงของผู้ชายขายดีสุดครับ
ทั้งคู่เลยครับผมใช่
ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่ทั้งนั้นเลยโหนี่สวยมากเลยทหาร โอเคตอนนี้ TAG ก็ย้ายค่ายมาแล้วไม่ใช่อันเดิมแล้วตอนนี้เป็นอะไรดูแลอยู่ครับ
ใช่ครับ แปซิฟิก้ากรุ๊ปครับผม
เนี่ยนะฮะอะไรขอที่ครับ
แปซิฟิก้ากรุ๊ป
แปซิฟิก้ากรุ๊ปนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็มีกี่สาขาครับพารากอน
ตอนนี้มีพารากอนเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ นะฮะก็มีพารากอนเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์บางกะปิสำนักงานใหญ่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ตึกอีตันไทยทาวเวอร์
คริสตัลไทยทาวเวอร์ในการมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งเข้าช็อปหรือไม่ก็ส่งเข้าที่สาขาใหญ่ได้
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับก็สรุปคร่าวๆนะครับวันนี้วันที่ 27 ผมสรุปคร่าวๆนะครับก็จะมีแบบ1ใน 3นะครับของนาฬิกาแบรนด์นะครับผมเชื่อว่ายังเป็น Oris แล้วก็เป็น TAG Heuer แล้วก็ยังเป็นกุชชี่อยู่ที่ยังเป็นแบบ คือ1ใน3ครับนะว่ายอดขายยังไม่ดูทางก็คือแบบถ้าที่ผมยืนดูตลอดนะฮะก็คือยอดขายยังมีการคนเดินเข้าออกซื้ออยู่ตลอดเวลานะเราเป็นจุดสังเกตอันนี้คือจากความคาดเดาของผมเองนะครับเพราะว่าพอเราไปถามเนี่ยเขาก็บอกว่าขายดีนะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับเดือนหน้าเนี่ยทุกแบรนด์เนี่ยปรับราคาขึ้นจากราคาป้าย 10-12% ตามความคาดหมายของที่ผมคาดหมายไว้แน่นอน 100% นะครับก็ใครอยากได้นาฬิกาช่วงนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่สำหรับทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู VTR นาฬิกาสวยๆแต่ละแบรนด์ไปกันนะครับโอเคครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะก็วันนี้หมดแต่เพียงเท่านี้ครับงานสยามเอ็กซ์โปสยามพารากอนครับสวัสดีครับ